ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อย่าเรียกปีนี้ว่าปีใหม่ มันก็แค่ปีอีกปีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอ่ะ สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอเริ่มด้วย ประโยคประโยคนึงนะฮะจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละฮะเป็นของฝรั่งเป็นภาษาอังกฤษนะฮะก็อยากที่จะเอามาใช้เพราะว่ามันสามารถปรับมาใช้กับการลงทุนได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าคุณยังยึดคำเดิมไม่ขายไม่ขาดทุนนะฮะอ่ะโอเคประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะฮะคลิปนี้น่าจะเร็ว อ้าวไปที่ Google Sheet นะครับส่วนมือถือไปที่ Streaming นะฮะ ผมจะไปเร็วแล้วกันนะครับ ก็ ลงมาอีกแล้วนะฮะ เซ็ตก็ลงมา สิบเอ็ดจุดเก้าสาม จุดนะฮะคิดเป็นลบ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งสามสี่ศูนย์จุดหกสาม จุดนะฮะ มูลค่าซื้อขาย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะฮะก็ต่ำกว่าเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้มัน สี่หมื่น นิดๆนะฮะ ไปดู watch list นะครับแน่นอนว่ากลุ่มแบงก์ก็ก็เอาไม่อยู่นะฮะติดลบแต่ถามว่าติดลบเยอะไหมก็ติดลบไม่เยอะนะฮะ เค พี พี จะลบมากสุดคือลบ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะฮะตามมาด้วย เค ที บี นะครับนะแล้วก็นอกนั้นก็ไล่เลี่ยกันนะฮะ ผมใส่เดลต้ามาเป็นอันดับสอง เพราะว่าผมไป ไปลองใส่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะฮะมันก็พอยันยันอยู่ไอ้นี่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรฮะผมลองเล่นเฉยๆส่วน เอส ซี บี ก็ลบไปหนึ่งช่องนะฮะ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆอ่ะมันจะปิด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ด้วยซ้ำไปแต่พอดีโอเคมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่ามันขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า ทำ ห้าสิบสอง week high แล้วนะฮะโอเคไปดูพอร์ตการลงทุนกันเลยครับ อ่าก่อนที่จะไป ดูไอ้ตรงสรุป portfolio นะฮะไป deal summary นิดนึงนะครับ deal summary มีอะไร deal summary นะฮะก็นี่ฮะฝั่ง buy นะครับผมบอกไว้แล้วว่า เมื่อวานผมไป ลองขำๆหนึ่งร้อยหุ้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองใช่ไหม แล้วผมก็ตั้ง ตั้งไว้นะฮะตามนี้เนาะนะครับผมก็ตั้งไว้ลงกว่า ยอดที่ทำไว้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า สองช่องในที่นี้ก็คืออันนี้กับอันนี้นะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลหลังปิดตลาดแล้วนะครับปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับแต่กลับมาดูที่สตรีมมิ่งก่อนนะผมได้ไปทั้งหมด รับมา เจ็ดพันห้าร้อย หุ้นเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด มาได้ไงก็คือผมไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แน่นอนตามแผนเลยสองช่องปุ๊บเอ้ยหลุดลงมาอีกช่องหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งผมก็ตั้งไว้แล้วนะฮะผมตั้งไว้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ครับนะครับถ้าจำกันได้นะฮะมันมันก็น้อยลงแล้วผมก็ไปใส่อีก สองพัน ปรากฏว่ามันก็ลงไปอีกนะถือว่าโชคดีนะสรุปก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็เป็นราคาเฉลี่ย ตามที่บอกเลยครับนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด นะฮะ เสร็จปุ๊บทำไงต่อผมไปตั้งขายเลยครับ ทั้งหมดมัน เจ็ดพันหกร้อย ใช่ไหมผมไปตั้งขายก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า นะฮะ ที่ ห้าพันหกร้อย หุ้นนะฮะ เอ่อจริงๆแล้วผมเหมือนกับจะขายมากกว่านั้นนะ ช่างมันอ่ามันยังไม่อัปเดตที่อันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ารวมค่าธรรมเนียมแล้วนะครับ ผมได้ต้นทุนเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่สี่ ซึ่ง น้อยกว่าราคาปิดของวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ น่ะเป็นบวกคิดดูกันแล้วกันนะฮะ คือเล่นต้องมีกลยุทธ์นะครับ ผมบอกไว้แล้วก็ไม่พูดมากฮะ ใครจำไปใช้ก็ดียินดีด้วยนะครับอ่ะ ก็เดลต้านะครับเดลต้าทำไมเดลต้าก็ก็เหมือนเดิมนะฮะ ลงไปหนึ่งช่องนะฮะ ผม รับมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอส ซี บี อย่างที่บอกนะฮะ ก็ ต้นทุน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่สี่ นี่ฮะ ตรงตามเป๊ะๆ แล้วก็ราคาตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุด ห้า นะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้า กำไร อันนี้ก็คือเป๊ะๆเลยนะฮะ เป๊ะๆเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่าถามว่าไม่ได้เก่ง ถ้าคุณฝึก คุณรู้กลยุทธ์การเข้าออก คุณรู้หุ้นเป็นขาขึ้น รู้สตอรี่การ ปันผลที่จะตามมา รู้งบที่จะตามมา รู้กำไรที่ได้สม่ำเสมอของธนาคาร ไตรมาสละประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน สี่ไตรมาสปีหนึ่ง สี่หมื่น ล้านนะฮะ มันไม่ได้ลดน้อยกว่านี้นะฮะ คุณก็จะรู้ว่าหุ้นมันไปได้นะครับ อ่ะ แค่นี้แหละครับ ผมสอนจนเบื่อแล้ว ก็ก็มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ ส่วนเดลต้าไม่ได้ใส่อะไรเพิ่ม ก็ปล่อยทิ้งไว้นะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับ สรุปก็คือ อ่า เดี๋ยวผมขอเขียนตรงนี้หน่อยนะฮะ เขียนตรงนี้หน่อยจะได้เอาไปทำ ภาพหน้าปกนะครับ โอเค อ่า เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาดูตรงนี้ก็บวกกัน unrealized ก็ยังเป็น สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ บวกนะครับ โอเค ฮะ ไม่มีอะไรนะครับ จะไปเร็วๆก็จบหุ้นไทยนะครับ จบหุ้นไทย คราวนี้ไปที่กองทุนถามว่ามีอะไรไหมก็ไม่มีอะไร <laughs> โบเบแล้วฮะผม อ่า เดี๋ยวให้ไปดูไอ้เจ้าดามหน่อยละกัน เอ่อ เนี่ยฮะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูให้ดูตรงนี้ก่อน หนึ่งศูนย์สามหก มันลงนะ มันลงเพราะอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกองทุนไม่ต้องดูนะ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ศูนย์หมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ ส่วนหุ้นสหรัฐนะ หุ้นอเมริกามีอะไรนะครับ หุ้นอเมริกาก็มี บี ไอ แอล นะ ผมก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไร แต่แน่นอนมันไม่เคลื่อนไหวไม่เป็นไร เขาบอกว่าปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็เอาไปใส่ไปสัก หนึ่งสองหนึ่งสองจุดหนึ่งสี่ นะ ขำๆนะ พอขำๆนะ นอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะฮะ Google ก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไร ค้างคาใจกันอีกแล้วนะฮะ ก็เฝ้าระวังในเรื่องหุ้นสหรัฐ อ่า ไปดู Pre-market ของหุ้นอเมริกาครับ ถามว่าสำคัญไหมสำคัญ คิว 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 เอ็ม อ่าเมื่อวานมันลบนะ เมื่อวานมันเมื่อวานมันลบนะครับ มันบวกมาวันก่อนแล้วก็ลบนะฮะอ่าผมให้ดูว่ามันผันผวนแล้วนะครับ ก็ง่ายๆ Google นะฮะ ผมจะชอบยกตัวอย่าง Google กับ Microsoft ผมว่ามันเป็นหุ้นที่หุ้น tech ที่ที่อะไรอ่ะ ที่เป็นตัวแทนของหุ้น tech จริงๆกำไรแกร่งแล้วไม่ยุ่งการเมืองนะนะครับ หมายคือตัดในเรื่องการเมืองออกไปได้เลย ใครจะเป็นประธานาธิบดีหรืออะไรสองตัวนี้คือไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลย ดูในเรื่องเกี่ยวกับกำไรกับเทคโนโลยีเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมชอบตรงนี้ตรงไปตรงมาอ่ะ Pre-market นะครับจำได้ไหม <laughs> วันก่อนผมขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะ ไอ้นี่มา Pre-market หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าสาม บวกมา ศูนย์จุดห้า แต่ปิด หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าหนึ่ง ผมยังดีใจเลยว่าเฮ้ยปิดปิดต่ำกว่าวันก่อนที่ผมขายไปด้วยซ้ำนะฮะ Microsoft ก็ลบไปนะฮะ แต่ Pre-market ก็บวกมา ศูนย์จุดสาม จะสังเกต Pre-market ก็บวกไม่เยอะนะนะฮะ นี่บวกไม่เยอะ เอ่อ Meta ก็บวกไม่เยอะ ก็คือเฝ้าระวังไว้ละกัน Dollar Index หนึ่งร้อยเก้า ก็ทรงๆอยู่ตรงนี้ อ่า เงินบาท เงินบาทกลับมาแข็งนิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงเงินบาท ถามว่ามันมีอะไรนะฮะ วันนี้ วันนี้มันลงมาประมาณตรงนี้ อ่า ผมตั้ง warning ไว้นะฮะ ผมตั้ง warning ไว้ เอ่อ เดี๋ยวให้ไปดูตรงนี้แล้วกันนะครับ เงินบาท แต่มันหายไปแล้วแหละ มันวอนแล้วหายไปแล้วนะฮะ นั่นก็คือผมไปตั้งจุดที่ เดี๋ยวผมให้ดู ห้า ห้า day นะฮะ ห้า day มันเป็นจุดที่ เนี่ยฮะ ตรงนี้ของเมื่อวันศุกร์ที่สิบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่นี่นี่อันนี้นะฮะ นะฮะ ห้า day มันคือเส้นตรงนี้นะฮะ ก่อนหน้านี้ผมก็ไปตั้งตรงนี้แหละ ที่ผมต้องการจะสื่อคืออะไร ผมต้องการจะสื่อก็คือว่าย้อนกลับไปที่ดามนะฮะ กลายเป็นว่าจะไปเสียเวลาตรงนี้อีก ผมไปแลกเงินนะฮะ ผมไปแลกเงินอันนี้นะฮะ ให้เพื่อนดูเผื่อจะได้เป็นไอเดียกัน สามสิบสี่จุดสี่เก้า ผมเริ่มกลับมาแลกที่อ่า สามสิบสี่จุดห้าสอง สามสิบสี่จุดห้าสอง แล้วก็เอ่อ สามสิบสี่จุดห้าสาม อันดับแรกนะครับ สี่ร้อย นะครับ อีก สี่ร้อย สามสิบสี่จุดห้าสอง อีก สี่ร้อย สามสิบสี่จุดห้าสอง อีก หกร้อย สามสิบสี่จุดสี่เก้า อันนี้มันเตือนผมตอน แปดโมงสี่สิบห้าหรือไงอ่ะ ผมมาแลก เก้าโมงสี่นาที เก้าโมงสี่นาที อยู่ตรงไหนวะ เก้าโมงสี่นาทีก็ประมาณตรงนี้อ่ามันลงมาตรงนี้แหละนะฮะมันลงมาตรงนี้ใช่ใช่ สามสี่จุดห้าเนี่ย ปุ๊บอ่าโอเคผมแลกเลยเพราะว่าผมตั้งไว้แล้วมองว่ามันจะแข็งมาตรงนี้นะครับแล้วก็แล้วก็อะไรแล้วก็อาจจะขึ้นไปอ่อนอีกนะฮะ ผมก็เลยตั้งไว้นะครับเพื่อเล่นท่าง่ายนะฮะ ลงมาซื้อขึ้นไปตรงนี้ก็ขายซะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าที่ ดาม เอฟ ซี ดี ผมเข้าวันนี้นะฮะที่เข้าวันนี้เพราะว่ามันมีดอกเบี้ยสะสมให้ด้วยนะครับผมจะไม่ไปปนกับไอ้ดาม ยู เอส ดี นะก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็กลับไปที่อันนี้นะฮะ โอเคนี่ฮะ หนึ่งพันแปดร้อย สี่ร้อย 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 แล้วหกร้อยตามที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็ต้นทุนก็คือ สามสิบสี่จุดห้าสาม คูณ สี่ร้อย สามสิบสี่จุดห้าสอง สามสิบสี่จุดห้าสอง สุดท้าย สามสิบสี่จุดสี่เก้า มันลงมานะ อันนี้คือต้นทุนเป็นเงินบาทนะอันนี้คือราคาตลาดนะอย่างที่ผมบอก สามสิบสี่จุดสามเก้า นะครับคราวนี้ไปดูซิล่าสุดมันเท่าไหร่ นี่ฮะเอาแค่แค่ดูว่า สามสิบสี่จุดห้าหก ตอนนี้หมายถึงเงินไทยแลกเป็นเงิน ยู เอส เนี่ย สามสิบสี่จุดห้าหก ซึ่ง ดูอันนี้ฮะ ไม่มีแล้วนะครับหมายถึงว่ามันสูงกว่าที่ผมแลกก่อนหน้านี้แล้วนะ ห้าสิบสามมากสุดแล้วมาห้าสิบสองแล้วมาสี่สิบเก้านะ นั่นหมายความว่าผมที่แลกไปเนี่ยผมก็ได้เรทที่ดีแล้ว คราวนี้มาดูว่าถ้าแลกกลับถ้าแลกกลับก็คือ ยู เอส เป็นบาทนะฮะ สามสิบสี่จุดสามแปด มันไม่ยอมเปลี่ยนเรื่องของเรื่องบางทีเนี่ย สเปซเนี่ยหมายถึงว่าส่วนต่างของอัตราแลกเปลี่ยนของสองสกุลเนี่ย มัน สามสิบสี่จุดสามแปด อ่ะผมใส่ สามสิบสี่จุดสามแปด แล้วกัน สามสิบแปด นะฮะมันก็เลยขาดทุนไปสองสามแปดแต่ถ้ามันกลับไป สามสิบสี่จุด เท่าไหร่วะจุดเจ็ดเก้าหรือไงที่ผมแลกก่อนหน้านี้ มันจะเป็นได้กำไรผมจะได้กำไรห้าร้อยนิดนึงก็เอาเดี๋ยวไปดูว่าที่ผมเคยแลกคืนเป็นเท่าไหร่เนาะ จะได้ไอเดียไปนะฮะเพื่อนๆจะได้ไอเดียไป นะครับ เอ่อนี่ฮะโอเคนี่ฮะ ยู เอส เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ นี่ นี่ ยู เอส ได้ สามสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง กับ สามสิบสี่จุดหกเก้า อ่ะผมเอาต่ำสุดละกัน สามสิบสี่จุดหกเก้า นะฮะ สมมุติ สามสิบสี่จุดหกเก้า แน่นอนมันมันสูงกว่า สามสิบสี่จุดห้าหนึ่ง ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยอยู่แล้วเนาะมันก็ได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างน้อยๆเราลงทุนไป หกหมื่นสองพัน เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ดอลเนี่ยเราเราก็ได้กำไรมา เป็นค่ากาแฟสตาร์บัคอาจจะสองแก้วนะสามร้อยยี่สิบประมาณนี้นะฮะ เออนะครับก็ยังดีกว่าอยู่เปล่าๆนะฮะผมให้ดูเฉยๆเนาะ Control Z ไปจริงๆมัน สามสิบสี่จุดสามแปด อ่ะก็ว่ากันไปนะฮะมีแค่นี้ ยู เอส มีแค่ บี ไอ แอล นอกนั้นแม้แม้ Google เองผมก็ไม่ลงแล้วนะฮะ มองดูตลาดไปนะฮะกองทุนกองทุนก็ไม่ลงแล้วนะฮะหมดแล้วเดี๋ยวไปดู dashboard กันครับ อ่ะมาครับมาดู dashboard ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ก็เหมือนเดิมในส่วนที่เป็นอยู่ในพอร์ตหุ้นหุ้นไทย ดี อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ เป็น หนึ่งหกแปด นะฮะ หนึ่งเจ็ดเก้า นะฮะก่อนเมื่อวาน หนึ่งหกเก้า ใช่ไหมลงไปนิดนึงนะฮะไม่ได้อะไรมากมายนะครับ แล้วก็ส่วนของกองทุน ทองแล้วก็หุ้นอเมริกาก็ลบไป สามหมื่นแปดพัน นะฮะที่ลบเยอะๆเพราะว่าจริงๆอยู่เฉยๆนะ ลบเยอะๆมันมาจากอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะจะจะรู้ว่าอัตราแลกเปลี่ยนนี่ มันมีผลผมว่ามันเป็น factor ที่มีผล เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินดอลลาร์เลยนะฮะ ถ้าไม่ได้เล่นเนี่ยเราจะไม่รู้แต่ถ้าเรามาเล่นเนี่ยเราจะรู้ว่ามันมีผลมากๆมีผล มากกว่าไอ้ capital gain ที่เราเทรดกันด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นการจะเทรด หุ้นอเมริกาให้ได้กำไรนะฮะเพื่อนๆต้องเทรดในฝั่งที่ บาท มันแข็งเยอะๆแล้วจะมีแนวโน้มไปอ่อนนะฮะ นั่นหมายถึงว่ามันเคยแข็งมาที่สามสิบสองนะฮะสามสิบสองบาทต่อดอลลาร์นะครับ เนี่ยฮะมันแข็งมาประมาณเนี้ยสามสิบสองเนี่ยมาว่าเดือนตุลาเดือนสามสิบ สามสิบกันยาคือแข็งมากสุดนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วเนี่ยเทรดประมาณตรงเนี้ยพอมันกลับทางเสร็จแลกไปเลยฮะ แล้วมันจะก็จะขึ้นเทรดในแนวนี้นะฮะ คนไทยเทรดดอลลาร์ในแนวนี้ฝรั่งมันจะ มาเทรดหุ้นไทยในแนวนี้เพราะฉะนั้นมันจะตรงข้ามกัน เราจะชอบเมื่อบาทอ่อนนะครับทำให้ฝรั่งมันไม่ชอบหุ้นไทยก็เลยฝรั่งขาย ฝรั่งจะชอบเทรดในแนวนี้เพราะฉะนั้นคนไทยจะ ขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนถ้าเจอเทรดในแนวนี้เพราะฉะนั้นคนไทยพอมาเจอตรงนี้เสร็จไปเทรดไอ้หุ้นนอกใช่ไหม ต้องรีบขายนะฮะไม่งั้นจะขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะผมให้ดูง่ายๆนะฮะ น่าจะยาวแล้วผมให้ดูง่ายๆนะฮะ มาตรงนี้ นี่ฮะลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ แต่กลับกันถ้าเริ่มต้นถ้าตรงนี้นะครับ ถึงแค่ยอดตรงนี้นะฮะ เจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ เอาแบบขำๆไม่ได้ยอดสุดตรงนี้ แค่ตรงนี้ก็ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะนะครับ ก็ให้เป็นนะ เรียนรู้ให้เป็นมันมีสินทรัพย์อะไรอีกเยอะแยะนะฮะที่เราสามารถเทรดได้ ซึ่งผมสะดวกที่จะแลกเปลี่ยนอย่างนี้มากกว่าเทรด Forex นะฮะ Forex ย่อมาจากอะไร Foreign Exchange นะฮะ ในตลาด Forex นะฮะ เป็นเทรดฟิวเจอร์หรืออะไรไม่รู้ ผมไม่รู้ผมทำไม่เป็นแล้วก็ <laughs> ไม่อยากเทรดด้วย ผมไม่ชอบอผมมาเข้าไอแอปนี่ดีกว่านะฮะแอป Dime เนี่ยแลกสกุลเงินเนี่ยโอเค ผมว่ามันสะดวกสบายสำหรับผมมากกว่า อันนี้แล้วแต่เลยนะฮะ อ่ะ นั่นแหละฮะ ก็กลับมานะครับ ไม่ยุ่งอะไรแล้ว จะเห็นว่าจาก Capital Gain นะไม่ได้ทำอะไรเลยจาก ห้าพัน หกพัน ก็เหลือ สองพัน เพราะไอ้ตัวนี้ตัวเดียว Exchange Rate นะฮะ แล้วก็อันนี้กลับมาทองที่ผมใส่เข้าไปนะฮะ มันติดลบอยู่ก็แน่นอนอะนะมันติดลบนะครับ ติดลบจากการแลกเปลี่ยน เพราะว่ามันแลกเปลี่ยนไปเสร็จเนี่ย จะต้องติดลบอยู่แล้ว เพราะว่าแลกคืนมันไม่เท่าเดิมนะฮะ คราวนี้เราต้องการดูอันนี้ หก หลักนะฮะ สินทรัพย์ทั้งหมด สี่สี่ห้า วันก่อน สี่ห้าศูนย์ ใช่ไหมไม่เป็นไรลงมาจากอัตราแลกเปลี่ยนเราไม่ได้แคร์อะไรนะฮะ แต่ตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า มาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็ พัน จากอะไรอ่ะ จากไอจากไอเดลต้าแค่นั้นเอง พอหลังจากนั้นถ้ามันไปตามเป้าที่เราตั้งขายไว้ก็จะฟื้นคืนมาก็จะเป็น สิบเจ็ด กว่าเนาะ อันนี้เป้าระยะยาวลบ สิบสามจุดหนึ่งเก้า โอเค ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่กระต่ายกับเต่านะฮะ ยังเป็นคำเดิมเป็นเต่านะฮะ slow but sure นะครับ โอเคครับ ทุกทุกที่มีโอกาสนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนหาเจอหรือเปล่านะฮะ ผมบอกได้แค่นั้นนะ ไม่มีใครมามาบอกหรอกฮะว่าอันนี้มีสินทรัพย์อันนู้นอันนี้ต้องพยายามหาโอกาสให้เจอแล้วก็ใส่ไปตรงนั้นนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ